เราได้รากบัวมานะคะ เราจะทำสลัดรากบัวค่ะ น้ำมันงา ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ใส่รากบัวลงไปนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ รอ5 นาทีนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาถั่วงอกลงนะคะ ไปจากฉันไม่ได้ มีเรื่องมา ถั่วงอกเราขอแค่3 นาทีนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วนะคะ ค่ะ ถั่วงอกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงให้ดูนะคะ เราจะยำให้ดู เราจะใช้พริกป่นนะคะ ปาปริก้านะคะ แล้วก็งาขาวนะคะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ไม่เผ็ดก็ใส่นิด เอาพอประมาณนะคะ แล้วก็น้ำมันงาพอประมาณนะคะ แล้วก็คลุกเข้ากันนะคะ โอ้ยกลิ่นหอม หอมพริกปาปริก้าป่นนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยงาด้วยนะคะ ชอบทานเยอะก็ใส่งาเยอะๆนะคะ เพราะว่าถั่วงอก ที่เราลวกไปเมื่อกี้เราผสมเครื่องปรุงก็คือเกลือนะคะ ยำผักสไตล์ญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ง่ายๆนะคะ เพราะอาหารพวกเขาจะไม่ค่อยปรุงรสเพิ่มอะไรมากมาย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ ต่อมาเราก็จะยำรากบัวเหมือนกันนะคะ รากบัวเราจะไม่ใช้พริกนะคะ ค่ะ รากบัวเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงนะคะ ง่ายๆนะคะ สูตรนี้ งาขาวคั่วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็น้ำมันงานะคะ พอประมาณนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราก็ ต้มไปกับเกลือแล้วนะคะ ก็ ลด ออกรสเค็มนิดนึงนะคะ ไม่ได้เค็มโดดมาก นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ วันนี้เราจะทำยากินิกุกินกันนะคะ หรือว่าเนื้อย่างกระทะของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เราก็เลยทำผักยำเพิ่มนะคะ ค่ะ ถั่วงอกยำของเราเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำตามได้นะคะ เพื่อสุขภาพอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆ คลุกกับข้าวสวยแล้วว่ากิน เปล่าๆเป็นสลัดก็ได้นะคะ ส่วนนี้ก็รากบัวนะคะ อร่อยมากนะคะเนี่ย ยำรากบัวนะคะ ส่วนผสมน้ำมันงาและก็งาขาว ต้มรากบัวกับเกลือก็แค่นั้นนะคะ แค่นี้ก็ปรุงรสได้อร่อยแล้วค่ะ ค่ะ เราจะย่างกระทะนะคะ เนื้อสัน USA นะคะ เราย่างกระทะเอานะคะ เราไม่มี กระทะไฟฟ้า ไม่มีเตาไฟฟ้า ค่ะ มื้อเย็นของเรานะคะวันนี้ นี่ค่ะ เนื้อย่างกระทะนะคะ แล้วก็เนี่ยน้ำจิ้มญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีกิมจินะคะ หัวไชเท้ากิมจินะคะ แล้วก็ถั่วงอกยำเราทำเองเมื่อกี้นะคะ แล้วก็รากบัวยำเนาะ ผักสด หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ เห็ดหอมนะคะ ผักยำนะคะ นี่มื้อนี้ นะคะ กินข้าวที่บ้านค่ะ รวมกับคุณป้าค่ะ เพื่อนๆมานะคะ มานะคะ ผักยำก็ทำตามได้นะคะ ลองทำดูนะคะ